ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอเชียงของครับ แล้วก็ร้านกาแฟที่ผมนั่งอยู่นี่ก็คือร้าน Rider Coffee นะครับ ร้านนี้ผมเคยมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับผม เป็นร้านกาแฟร้านแรกที่ผมมานั่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเยี่ยมเยือนนะครับ ก็เลย มาแวะนั่งนะครับ สั่งกาแฟสักแก้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สั่งก็คือนี่ครับ นี่ก็คือคาปูชิโน่ร้อนนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ จิบกาแฟร้อนๆสักแก้วนะครับ สุดยอดบรรยากาศครับ วันนี้ที่อำเภอเชียงของ ไม่มีแดดทั้งวันนะครับ แล้วก็อากาศก็เย็นๆนะครับ ตอนนี้เวลาสักประมาณจะบ่าย 2แล้วก็ยังอากาศเย็นนะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศร้านนะครับผม นั่งชิมกาแฟไปนะครับ แล้วก็ เสียงเพลงก็ คลอเคล้าเบาๆนะครับ ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับวันนี้ ไม่ได้เร่งรีบอะไรก็สบายๆชิวๆครับวันนี้ เสร็จงานเสร็จการก็ แวะ นั่งจิบกาแฟไปนะครับผม สักพักหนึ่งก็ถ้ากาแฟหมดนะครับ ตรวจงานอะไรเสร็จก็น่าจะ วิ่งกลับเชียงรายทางอำเภอเชียงแสนนะครับผม ร้านนี้ก็จะติดถนนนะครับ ที่มาจากอำเภอเชียงแสนจะเข้าเชียงของนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับก่อนถึงตัวอำเภอเชียงของนะครับ นี่บรรยากาศร้านนะครับนี่คือผมนั่งอยู่ที่หน้าร้านเลยนะครับผม ร้านก็จะมีเป็น เนี่ย เป็นเก้าอี้อะไรประมาณนั้นนะครับ สีแดงๆนะครับ นี่คือบรรยากาศในร้านนะครับข้างใน เขาจะเปิดแอร์เย็นทั้งวันนะครับ ร่มรื่นนะครับ เป็นร้านกาแฟที่พื้นที่เล็กๆนะครับ แต่ก็ได้บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ข้างหน้าตรงนั้นก็น่าจะ เป็นร้านขายอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มานานแล้ว นะครับ มา เรามา จิบกาแฟหน่อยนะครับ ก็จะมีเป็นน้ำชาให้นะครับผม ลวกคอหน่อย คาปูชิโน่ร้อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ขอนั่งทำงานอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็คงจะกลับแล้วครับผม นะครับ ให้ดูกาแฟอีกครั้งหนึ่ง คาปูชิโน่ร้อนนะครับกับฟองนม ฟูๆเลยนะครับผม